สวัสดีครับผม ประเทศลาวนั้นเตรียมเปลี่ยนระบบการศึกษาอีกครั้งครับทุกคนหลังจากเปลี่ยนมาแล้วหลายครั้งนะครับ แล้วครั้งนี้อยากเจริญรอยตามพี่ไทยครับทุกคนเพราะอะไรผมถึงพูดแบบนี้ เพราะว่าในช่วงที่ผมเป็นเด็กที่ผมเรียนนะครับจากป หนึ่ง ถึงจบม หก เนี้ย อ่าการเรียนการศึกษาของเราจะเป็นแบบนี้ฮะชั้นเรียนป หนึ่ง ถึงป ห้า ตอนผมเรียนนะครับม.ต้นม หนึ่ง ถึงม สาม ส่วนม.ปลาย ก็ม สี่ ถึงม หก เรียนกันอย่างนี้มาจน ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนี่เอง เปลี่ยนระบบใหม่ก็คือ ชั้นเรียน ประถมนั้นยังคงเหมือนเดิมก็คือป หนึ่ง ถึงป ห้า ม.ต้นม หนึ่ง ถึงม สี่ ครับ และม.ปลายม ห้า ถึงม เจ็ด เพิ่มม ม เจ็ด เข้ามานะครับผม เพิ่มม เจ็ด เข้ามา แต่ ประถมยังคงเดิมก็เรียนมาสิบกว่าปีครับผมเรียนมาสิบกว่าปี มาถึงวันนี้เวลานี้ กระทรวงศึกษาธิการลาวนั้นก็ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับให้เป็นแบบประเทศไทย แบบตรงไหนครับก็คือประเทศไทยที่ผมได้ยินนะ ก็จะประถมก็ชั้นเรียนจะมีแต่ป หนึ่ง ถึงป หก มต้นก็ม หนึ่ง ถึงม สาม มปลายก็ม สี่ ถึงม หก นะครับประเทศไทยเป็นแบบนี้เป็นมานานก็ผมได้ยินแบบนี้นะครับผม ในเรื่องของอนุบาลเนาะในยุคบ่าวแจ๊บนั้น มีแต่ในตัวเมืองใหญ่ๆแต่ในยุคนี้ก็อาจจะมีเยอะขึ้นในประเทศลาวนะแต่ยังไม่ทั่วถึงนะไม่เหมือนประเทศไทย แล้วครั้งนี้ที่เราอยากจะเปลี่ยนมาเป็นแบบประเทศไทยผมเชื่อว่าประเทศลาวเองเนาะก็คงจะมีการมาศึกษาเรียนรู้ ในเรื่องของการเรียนการสอนที่ประเทศไทยสักพักใหญ่นะครับทุกคนก็คงรู้เลยว่า และว่าดีมากๆนะครับ ถึงอยากนำระบบการเรียนการสอนแบบนี้ไปใช้ที่ประเทศลาวแต่ว่าหลักสูตรการเรียนผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผม แต่แน่นอน ประสิทธิภาพในการเรียนการสอนผมว่าน่าจะดีกว่า นะครับผม อาจจะขึ้นกับองค์ความรู้มันก็ส่วนหนึ่งผมว่าระบบก็น่าจะส่วนหนึ่งในการให้นักเรียนนั้น ได้รับประสิทธิภาพมากๆในการเรียนในการรับความรู้นะครับแล้วก็ครูที่สอนอะไรต่างๆก็มันจะถูกต้องตามระบบที่สำคัญนะผมมองว่าอย่างนี้สมมุติว่า คนลาวเรียนจบป หก นะถ้าเกิดว่า อ่าอย่างพ่อแม่เป็นคนพ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนลาวอย่างเงี้ยพอเข้ามาประเทศไทยปุ๊บจบป หก อาจจะ สอบเทียบเข้าม หนึ่ง ได้เลย นะที่ประเทศไทย นะครับผมอาจจะไม่ต้องเริ่มที่ เรียนประถมใหม่ นะครับก็เหมือนกับที่คนลาวเรียนจบม เจ็ด แล้วมาต่อที่รามคำแหงผมก็เห็นหลายคนเนาะก็คือประกอบเอกสารแล้วก็สอบเทียบเข้าเรียนต่อได้เลยนะครับเพราะว่าจบมีอ่าได้รับใบประกาศนียบัตรมาอะไรเงี้ย แต่ว่า กรณีบางคนเนี่ยยังจบแค่ม สี่ อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ พอมาเรียนต่อที่ประเทศไทยต้องไปเริ่มที่ประถมเลยประกอบเอกสารเริ่มเริ่มที่ประถมใหม่เลยนะครับก็เหมือนกับเป็นเด็กเด็กนักเรียนประถมครับแต่อันนี้ผมก็ยังไม่ไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่เป็นข้อมูลที่ผมเห็นว่าการระบบการเรียนแบบนี้การสอนนี้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ประเทศลาวจะเปลี่ยนตามในปี อ่า สองพันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับนั่นหมายความว่าสิ่งที่ประเทศไทยมีเนี่ยมันดีมันยอดเยี่ยมคนเราเห็นแล้วถึงอยากได้แล้วก็ทำตามนะครับเพราะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อก่อนก็เรียนมาช้านานก็เป็นระบบแบบว่าตอนที่ผมเรียนก็มีป หนึ่ง ป ห้า ม หนึ่ง ม สาม ม สี่ ม หก นะครับเป็น สิบ ยี่สิบ ปีเป็น ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะครับก็นั่นหมายความว่าตอนที่ผมเรียนจบม หก นะถ้าประเทศไทยก็ผมจะอยู่แค่ม ห้า เพราะผมไม่มีป หก นะครับแต่แน่นอนในเรื่องของความรู้แน่นอนผมอาจจะต่ำกว่าคนม ห้า ประเทศไทยคนม สี่ ประเทศไทยก็ได้นะครับเพราะผมก็ไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งนะครับหลักสูตรต่างๆผมอาจจะได้รับไม่ครบถ้วนหรือสมองผมอาจจะจำไม่ครบถ้วนตรงนั้นก็ไม่ว่ากันทุกคนเพราะว่าแล้วแต่คนที่จะเรียนเก่งเรียนไม่เก่งนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าเรียนแบบระบบเดียวกันเลยเหมือนประเทศไทยนะครับระบบเดียวกันเลยจบอนุบาลก็เข้าป หนึ่ง จากป หนึ่งก็ขึ้นไปเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วค่อยไปเข้ามต้นหนึ่ง สอง สามแล้วไปเข้ามปลายหนึ่งไอ้สี่ ห้า หกอย่างเงี้ยมันก็น่าจะฟังเข้าใจนะว่าประเทศไทยฟังว่าเรียนจบชั้นอะไรถ้าคนเราตอบว่าม หก หรือตอบว่าม ห้า ตอบว่าป ห้า ตอบว่าป หก คนไทยก็น่าจะเข้าใจนะครับทีนี้พอถามตอนนี้นะอ่าจบประถมไหมจบชั้นอะไรป ห้า ฮะคนไทยจะงงนะ ป ห้า จบได้ไงบางคนอาจจะถามว่าบ่าวแจ๊บมันไม่แปลกหรอกต่อให้ระบบไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยการสอนนี่ไม่มีประสิทธิภาพนะครูผู้ให้ความรู้ไม่มีองค์ความรู้ที่ครบถ้วนไม่มีประสิทธิภาพที่จะถ่ายทอดให้นักเรียนนักเรียนก็มีค่าเท่าเดิมและบางคนก็จะถามว่าอาจจะตั้งคำถามว่าเหมือนเดิมบ่าวแจ๊บลองคิดดูดิถ้าเกิดว่าคุณเรียนจบม หก คุณจะไปไหนอะไรที่ทำให้คุณอยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นคำถามที่ผมคิดว่ามีคำตอบแต่ผมไม่ได้ตอบว่าจะต้องไปทำงานนู่นนั่นนี่นะที่ประเทศลาวนะคำตอบก็คือการเรียนผมว่ามีความรู้ดีกว่าไม่มีเพราะผมสัมผัสได้ด้วยตัวเองตอนที่ผมมาประเทศไทยนะครับครั้งแรกของผมจริงนะการทำงานของผมเนี่ยครั้งแรกของผมจริงคือร้านเหล็กนะครับผมหนึ่งปีกว่าๆผมอยู่ตรงนั้นไม่ได้ลงสกรีนลงสกรีนนี่ครั้งถัดมาแล้วนะครับร้านเหล็กอยู่ที่สมุทรปราการนะครับมาด้วยกันกับเพื่อนสองคนผมเรียนจบม หก ม หก ที่ลาวนะครับ แต่เพื่อน จบแค่ป ห้า หมายถึงว่าประถม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เรียนนะเพราะว่า เขาก็อยู่ในประเทศลาวนั่นแหละ จนอายุพอๆกับผมไล่เลี่ยกันสิบเจ็ด สิบแปดนะ ข้ามมาที่ประเทศไทยทำงาน ทำอยู่ตรงนั้นที่ร้านขายเหล็กนะขายเหล็กเขาจะวัดอามีจะเวอร์เนียใช้วัดใช่ไหมครับผมแล้วก็การเรียกอลูมิเนียมการเรียกเหล็กเรียกเหล็กกล้าอะไรเงี้ยทองแดงอะไรเราเนี้ยมันจะมีภาษาเรียก นะ เพื่อนผมเนี่ยที่มาพร้อมกันเนี่ยอยู่ได้แค่สิบสี่วันเพราะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ลูกพี่ใช้อะไรเนาะเสมียนใช้อะไรไม่รู้เรื่องนะครับ สิบสี่วันเขาออกในขณะที่ผมอยู่ปีกว่า นะครับ อยู่ปีกว่าตรงนั้นนั่นหมายความว่าความรู้ที่ผมเรียนอย่างวิชาเคมีเนี่ย มันก็มันก็ใช้สูตรเดียวกันในการเรียน นะครับ ก็เลยทำให้ผมแบบว่าพอจำได้เนาะตอนนั้นก็จำได้เท่าเท่ากับว่าเราเนี่ย อ่าสามารถที่จะทำงานได้ตรงนั้นจนแบบว่าเสมียนหรือว่าลูกพี่เนาะที่เขาเป็นรุ่นพี่อ้าวเขาบอกว่าทำไมแจ๊บพูดได้อะทำไมแจ๊บรู้ไม่ใช่อย่างนี้ทำไมแจ๊บรู้เวลาใช้ทำไมคนนั้นไม่รู้เลย อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่า ไม่รู้ไม่เคยมีเรียกอย่างเงี้ยนะแต่ว่าด้วยความที่เขาก็อาจจะไม่ อ่าอยากเรียนรู้ด้วยอาจจะอย่างนี้ด้วยนะ นะครับผม แต่ในขณะที่ผมผมมีความตั้งใจอยากทำงาน ผมถึงอยู่ได้ปีกว่าตรงนั้นก็คือเมื่อก่อนเนาะปีกว่าก็ถือว่านานผมมาครั้งแรกผมก็รีบกลับบ้านไปแน่นอนกลับบ้านไปก็ตอนกลับมาใหม่ก็ มันก็ไปงานใหม่นะครับทุกคน นี่คือสิ่งที่ผมว่าการเรียนมันอาจจะ ไม่ได้เอาไปใช้ในการที่จะไปเป็นข้าราชการที่ลาวดอกบางอย่างมันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องเงินเดือนนะครับไม่ได้ต้องไปไปเรียนต่อหรืออะไรแต่บางคนอาจจะเอาไปเรียนต่อได้ไปเป็นข้าราชการได้เนาะแล้วแต่ว่าใคร แต่ถ้ามุติบางคนอย่างมันจะไม่มีทุนนะไม่มีเส้นมีสายอะไร ก็มาทำงานที่ประเทศไทยเราก็เอาความรู้ที่เราได้เรียนนั้นอะ มาใช้ในประเทศไทยก็ได้อาจจะไม่ได้เก่ง แต่พอเอาตัวรอดได้ถ้าเราได้เรียนนะ ถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยมาทำร้านร้านอาหาร ในประเทศไทย เขายังไม่อยากรับนะรู้ว่าคุณมีแรงอะแต่จดออเดอร์ให้เขาก็ไม่ได้ นะครับ เขาเขียนอะไรมาให้ก็งงไปหมดเลย มันก็ไม่ไม่โอเคถ้าเรียนเนี่ยอย่างน้อยๆ จบม สาม ผมเชื่อเหลือเกินว่าภาษาไทยก็ไม่ต่างกับภาษาลาวมากถ้าคนที่จะเรียนรู้สามารถจดออเดอร์ได้บ้างอ่านได้แน่ๆ นะครับอันเนี้ยถือว่าเป็นการดีครับทุกคน และก็อีกอย่างเผื่อถ้าเผื่อใครแบบว่าเรียนที่ลาวแล้ว มาที่ไทยนี่เปิดโอกาสให้ตัวเองอยากเรียนใช่ไหมสมมติว่าจบม สามที่ลาว สมมติว่าประกอบเอกสารได้ แล้วมาสอบเทียบเข้าม สี่ที่ไทยทำงานด้วยส่งตัวเองไปด้วย มันก็จะดีนะถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าที่สุดแล้วไทยเปิดให้ไหมอ่าในแค่ ระดับมมต้นมอะไรเงี้ยเนาะถ้าไม่ไม่กศน แต่ถ้าเกิดระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยโอเค เนาะผมก็เห็นอยู่หลายคนมาเรียนนะครับทุกคน ก็ถือว่าคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ครับทุกคน ลาทุกคนก่อนสวัสดีครับผม